ด็อกเตอร์ ดันตันไวแอตนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และนักประดิษฐ์ถูกย้ายไปอยู่ในร่างของดันตันไวแอตนักเรียนมัธยมปลายที่ฆ่าตัวตายด้วยสถานการณ์ที่เลวร้ายและชีวิตที่ซับซ้อน โลกใหม่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่คล้ายกับโลกโฮมเวิลด์ของงอด็อกเตอร์ ไวแอต ต่างจากโลกที่เต็มไปด้วยสันติภาพที่มนุษย์ต่อสู้กับมนุษย์อื่น โลกใหม่นี้เต็มไปด้วยดันเจียนและมอนสเตอร์ผู้คนที่นี่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ มนุษย์ธรรมดาไม่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในตำนานและในตำนานเหล่านี้ โชคดีที่มนุษย์ผู้ได้รับพรบางคนสามารถควบคุมวิญญาณของพวกเขาอย่างแข็งขันเพื่อแสดงพลังวิญญาณและกลายเป็นผู้ฝึกหัดการ์ดเพื่อต่อสู้เพื่อโอกาสทางมนุษยศาสตร์ในการเอาชีวิตรอด เด็กฝึกงานการ์ดคือผู้ที่ทำสัญญากับคัมภีร์ไบเบิลและใช้การ์ดที่ทรงพลังแต่มีไหวพริบเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและพิชิตดันเจียน กริมเวอร์มอบความสามารถให้กับเด็กฝึกงานการ์ด เช่นการสร้างการ์ดและการรวมการ์ดที่สำคัญที่สุดคือช่วยให้ผู้ฝึกหัดการ์ดแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ด้วยไพ่ แม้ว่าโลกนี้มีแนวคิดเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ได้เน้นที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมเหมือนในโลก แต่ที่นี่โลกมีการ์ดสำหรับทุกสิ่งที่ช่วยขจัดความจำเป็นในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โลกใหม่นี้เน้นไปที่ความสามารถในการสร้างการ์ดและการรวมการ์ด การมาถึงโลกที่เงินสามารถซื้อความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างแท้จริงด็อกเตอร์ ไวแอตต้องหาเงินเพื่อความอยู่รอดของเขา แต่ด้วยข้อมูลและความรู้นอกโลกของเขาทำให้ ดี อาร์ วี สร้างการ์ดได้อย่างง่ายดายเมื่อเทียบกับผู้ฝึกหัดการ์ดคนอื่นๆ ด็อกเตอร์ ไวแอตสร้างและขายการ์ดที่สมบูรณ์แบบ ทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยความรู้มากมายเพื่อรับเงินและแข็งแกร่งขึ้นทีละขั้นในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดเพื่อความอยู่รอดของเขา จุดจุดจุดคุณพูดอะไร การทำการ์ดที่ดีนั้นยาก บา การทำบัตรไม่ง่ายกว่านี้อีกแล้ว วัสดุขยะ ให้ฉันสอนคุณว่าไม่มีขยะมีแต่ผู้ผลิตการ์ดขยะเท่านั้น บลัดดี้เวนระดับ G ระดับมนุษย์ เชือกไนลอนระดับ G ระดับมนุษย์ แกนสีขาวระดับ G ระดับมนุษย์ การสร้างการ์ด เสร็จสมบูรณ์ ชื่อการ์ดเชือกเลือด ประเภทบัตรบัตรไอเทม อันดับการ์ดระดับ E ระดับทั่วไป การ์ดเรตติ้งลบสาม star ความทนทานของการ์ดเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย เอฟเฟกต์การ์ดสามารถใช้เชือกสีเลือดเพื่อมัดคู่ต่อสู้ได้ หากผูกติดอยู่กับบาดแผลที่เปิดอยู่ ผลกระทบเพิ่มเติมของอัมพาตและเลือดไหลออกจะทำงานโดยไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าช่วย คุณใช้แกนระดับมนุษย์ระดับ G แต่คุณสร้างการ์ดระดับทั่วไประดับ E ที่มีระดับสามดาวได้อย่างไรและมีความทนทานเต็มพิกัดด้วย นี่คือความฝัน ใช่ฉันฝันไป วันนี้ฉันไม่ตื่นฉันยังนอนฝันอยู่ ระดับพลัง พลังวิญญาณ ดวงดาวจะปรากฏในมนุษย์เมื่อการควบคุมวิญญาณที่ใช้งานอยู่ถึงขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขององค์การควบคุมวิญญาณที่ใช้งานสามารถระดมพลังวิญญาณระดับสองดาวได้ G น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ลบศูนย์ star มนุษย์ F มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ลบยี่สิบ star นักศึกษาบัตร E มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบสี่สิบ star การ์ด scholar D มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหกสิบ star การ์ด soldier C มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบแปดสิบ star master การ์ด B มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่งร้อย star ปรมาจารย์การ์ด A มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ star การ์ด lord Double A มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ star การ์ด overlord S มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่งร้อยหกสิบ star ราชาการ์ด เอส เอส มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ star จักรพรรดิการ์ด เอส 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 ลบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบสองร้อย star การ์ด demigod จุลภาค เกรดกริมัว มากกว่ามากกว่า Iron Grimoire Mortal เกรดศูนย์ stars Iron Grimoire เป็นคัมภีร์พื้นฐานที่สุดที่ไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ด Apprentice ก็สามารถถือได้เฉพาะการ์ดระดับ Mortal ที่ไม่มีข้อกำหนดดาวเท่านั้น มากกว่ามากกว่า Bronze Grimoire เกรดทั่วไป ศูนย์ถึงสี่สิบ ดาว หนึ่ง จะต้องเป็นการ์ด Apprentice เพื่อที่จะใช้ Bronze Grimoire และสามารถถือไพ่ Mortal และเกรดทั่วไปการ์ดแต่ละใบสามารถมีระดับดาวได้ไม่เกิน สี่สิบ ดาวเท่านั้น มากกว่ามากกว่า คัมภีร์เงินเกรดไม่ธรรมดา สี่สิบถึงแปดสิบ ดาว คัมภีร์สีเงินสามารถใส่การ์ดระดับ Mortal Common และ Uncommon การ์ดแต่ละใบสามารถมีระดับดาวได้มากถึง แปดสิบ ดาวเท่านั้น มากกว่ามากกว่า คัมภีร์ทองคำเกรดหายาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดวง คัมภีร์ทองคำสามารถใส่การ์ดเกรด Mortal Common Uncommon และ Rare ได้โดยการ์ดแต่ละใบจะมีระดับดาวได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวเท่านั้น มากกว่ามากกว่า Platinum Grimoire มาเกรด หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ stars Platinum Grimoire สามารถใส่การ์ดเกรด Mortal Common Uncommon Rare และมาได้โดยการ์ดแต่ละใบจะมีระดับดาวได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ดาวเท่านั้น มากกว่ามากกว่า Diamond Grimoire ระดับตำนาน หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย ดาว Diamond Grimoire สามารถใส่การ์ดเกรด Mortal Common Uncommon Rare มาและ Legend โดยการ์ดแต่ละใบจะมีระดับดาวได้ไม่เกิน สองร้อย ดาวเท่านั้น จุลภาค เกรดการ์ด มากกว่ามากกว่า เกรดมรณะ ศูนย์ ดาวระดับ G การ์ดระดับมรณะไม่มีพลังวิญญาณดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ด Apprentice เพื่อใช้งาน แอรง G ศูนย์ star มากกว่ามากกว่า เกรดทั่วไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ดาวอันดับ E and F การ์ดเกรดทั่วไปมีได้สูงสุด สี่สิบ ดาว อันดับ F หนึ่งถึงยี่สิบ ดาว อันดับ E สองถึงสี่สิบ ดาว มากกว่ามากกว่า เกรดไม่ธรรมดา สามถึงแปดสิบ ดาวระดับ C and D การ์ดเกรดพิเศษสามารถมีได้สูงสุด แปดสิบ ดาว แอรงดี สามถึงหกสิบ star อันดับ C สี่ถึงแปดสิบ star มากกว่ามากกว่า เกรดหายาก ห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวระดับ A and B การ์ดเกรดหายากสามารถมีได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาว อันดับ B ห้าถึงหนึ่งร้อย star อันดับ A หกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ star มากกว่ามากกว่า ระดับตำนาน เจ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ดาวระดับ S and A การ์ดระดับตำนานสามารถมีได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ ดาว อันดับ A เจ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ดาว อันดับ S แปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ดาว มากกว่ามากกว่า ระดับตำนาน เก้าถึงสองร้อย ดาว อันดับ S S S and S S การ์ดระดับตำนานสามารถมีได้สูงสุด สองร้อย ดาว อันดับ เอส เอส เก้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาว อันดับ เอส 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 สิบถึงสองร้อย ดาว จุลภาค ศิลปะการป้องกันตัว ความชำนาญด้านอาชีพ เชี่ยวชาญน้อยกว่ายอดน้อยกว่าปรมาจารย์น้อยกว่าปรมาจารย์น้อยกว่า กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ โดเนทได้ที่ ทรูมันนี่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม